คุณคือผู้โชคดีนะคะ ที่ได้เจอพลังงานคลิปนี้เนาะ โอ้อิสระทุกสิ่งทุกอย่างใครทุกข์จะหมดทุกข์นะคะ ทั้งปวง เออมีคนมีเสน่ห์นะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นยำ ว้าว เกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเลยนะคะ เกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะคะว้าว นอนไม่ค่อยหลับอะวิตกกังวลช่วงนี้ว้าวผู้ชายคนหนึ่งจะมามอบสิ่งดีให้คุณ โอ้ ความมั่นคงของคุณจะมานะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ แล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะไพ่เซตนี้ใครเจอพลังงานนี้คือโชคดี รับทรัพย์รับความรักกันนะคะ สุขสมหวังเลยนะคะ แล้วก็เป็นอิสระ ทางด้านการเงิน ปลดเปลืองพันธนาการต่างๆนะคะ ใครที่มีทุกข์หมดทุกข์ใครที่มีสุขขอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป